ครับผมสวัสดีครับตู้อี๋นอนนามื้อนี้มาเลี้ยงงัวครับผมแล้วก็มาก้นแมงกินไนน้ำครับ มาเมืองครับแมงกินไน ตู้อีสิก้นได้หลายปานใดครับมื้อนี้ครับ ฝนตก จากอยู่ลึกครับปกติแล้วก็บ่บ่ลึกปานใดดอก โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับอยากอยู่ลึกแน่ โอ้พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับเมืองเมืองเมืองเพิ่น หน้าตาเพิ่น ใหญ่ครับโอ้โอ้ โซล่า นี่ครับไว้หนึ่ง ถือฝนมัน มันยากครับ มาทางพี่กล้องมาทางพี่ เฮ้เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ปกติแล้วจะว่าเด้ครับเห็นแตะก้น ปกติแล้วเพิ่นอาจจะบ่อยู่ลึกบัดนี้อันนี้ฝนตก ดินยังชุ่มอยู่ เมืองครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวผู้ครับ ผู้ครับ ผู้ตัวผู้ ไปใส่บัด หูตันเอ้า ไปทางไหนบัด โอ้ยหลงทางแล้วบัด หลงสนแล้วพี่น้อง หลงสนหูแล้วครับ นี่ครับหูเพิ่นน่ะเพิ่นตันปอนไว้นี่ ปกติแล้วกันฝนบ่ถือฝนมันจะเป็นขวยใหญ่กว่านี้ครับ นี่ครับหู หูใหญ่ หูใหญ่กับตัวใหญ่ละไป โอ้ลึกกว่าเนาะ โอ้เลิกครับหูนี่ โอ้ นี่ นี่ครับพี่น้อง ตัวเมียครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมีย อืม นี่ครับ ตัวเมียหูนี่ ครับผม ไข่เต็มท้องครับ มันเป็นมัน นี่ครับหูหนึ่ง หูใดที่ว่ามันตัน ตันปอนน่ะมันมีครับ หูที่มันบ่ตันปอนยัง อย่าก้นครับบ่เทื่อมีอันขี้เข็บเข้าไป เห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นก้นแล้ว เห็นเด้ เห็นว่าพี่น้องเห็นว่า
บ่เห็นค่าไม้
ไม่เห็น เอาดี
ใช่ล่ะ
นี่ ตัวผู้ตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ พูดครับ โอ้ใหญ่แท้
โอ้ย
ใส่บันอันนี้ งัวเด้อมึงงัวเด้อ เขาคนเด้อ มึงพี่น้องถือเสียมซ้ำครับเนี่ย ตัวเมียครับ ผู้น่ะไข่เพิ่น เห็นไหมครับพี่น้องนั่นละ สุดละบุลึกกว่านี้ตัวนี้ ตัวผู้ครับตัวนี้ เออมีหอนลูกมันด้วย ครับ ถึกเสียมอีกแล้วพี่น้อง ตัวเมียครับ ถึกเสียมถึกเสียม นี่ครับหมูหนึ่ง หมูใหญ่ตัวนี้สงสัยตัวใหญ่อยู่ ไก่ละมั้งเห็นหญ้าละ นี่ครับ
เห็นดากแล้วเห็นดาก
เห็นดักแล้วเห็นดักแล้ว เดี๋ยว นี่โตตัวเมียคือเก่า ตัวเมียครับ เห็นบ่พี่น้อง ตัวเมียครับ เป็ด
เอาถม คนละก็ถมพร้อม
ใช่ล่ะผ่านไป ยังอยู่ โอ้ยังหูจู นี่เสือ เออดีตัวเมีย พอเราอยู่ลึก โอ้ย ครับ นะครับหลายตัวแล้วพี่น้อง โอ้ย คืออีจะไป ทอดกินละมือแรง เห็ดแก้วครับเห็ดแก้ว ถม ถมน้ำครับก้นแล้วก็ถมน้ำ หัวสิล้มขาหัว ใช่ล่ะ โอ้ คือปวกตัวนี้ บ่เห็น ใช่ละ เนื้อสับบ่โอ้เด้ บ่อยู่ลึกครับนี่ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ ไปแล้ว ตัวเมียครับตัวนี้ นี่ครับนึง มันใหญ่แท้นี่ ไก่ลงไป เห็นหญ้าละ มันจะคาบหญ้าเข้าไปกินน้ำครับ โอ้ยังอยู่ลึก อือ ลึก ลึกสุดๆเลย เด้ เห็นหัวแล้ว นี่ อึบ โอ้ตัวนี้ตัว ตัวเมียคือกันครับไข่เต็มท้องไงเลยครับเนี่ย โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปึ๊บเข้าไป มันมีหูซ้ำมัน
งานทั้งนั้น
โอ้พี่ โอ้ออกมาพี่ ไม่เสีย คือไม่เห็น
เสียแล้วบ่
อืม เห็นบ่ครับ ตัวเมียมั้งตัวนี้ มันเข้าไปยังอีก คือออกมาแล้ว อืม เมื่อย หูไงหูนี่ เลิก มีทางหมุนแล้วฝนตกอ่ะ ปกติเขาอยู่บริกลเลิกปานนี้นะ พูดนะ ครับตัวผู้ตัวนี้ ไงไงไงครับ เออซับ <laughs> โอ้เต็ดออกมาถึก เสียมครับ โอ้ตรงนี้ครับตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวครับ ตัวไม่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวผู้ ถม อย่าสับเด้อ นี่ เจอแล้วครับ นี่ครับ น้อง เต้นเข้าไปอีกแล้ว กันหูใดบ่ตันปอนจะจกเด้อพี่น้องบ่เทื่อ ไปถือกัน ขี้เข็บครับหน้าตาคือกันนี่กับขี้เข็บอ่ะ ขันหู นี่ หูหนึ่งพี่น้อง ก็อยู่เลิกบ่เนี่ย อ๋อใครอยู่มันเป็นดินทรายครับฝนตก ปกติแล้วเพิ่นสิบ่อยู่เลิกปานนี้ดอก เห็นดิ ถือเสียมตู้อียุงสั่น ตัวผู้ตัวนี้ เดี๋ยว นี่ครับ ตัวผู้ ครับผม พอแล้วครับตู้อีเมื่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวครับได้พอแก้วอยู่ครับนี่ สิไป เสียบปิ้งแล้วก็ตำแก้วแล้วครับมือแรงกับตู้อี ได้หลายเติบอยู่ครับ มาเลี้ยงงัวน้ำกับมาก้นแมงกินนายน้ำครับ งัวก็กินยาดีอยู่ครับมื้อนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้กินยาปานใด ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตู้อีนอนนาเด้อครับ สวัสดีครับ